อืมนี่พี่เพิ่งพี่เพิ่งต้องใช้สูตรคำนวณแบบนี้
ไหนไม่เสียแรงที่จบเมืองนอกมานะเนี่ยชมเก่งแบบเนี้ยอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้เลื่อนตำแหน่ง
มีแต่ปรับเงินเดือน ไม่มีเลื่อนตำแหน่งเหรอคะ
คุณพึ่ง
ค่ะ
คุณพึ่ง วันนี้ผมพาน้องใหม่มาแนะนำ น้องเขาชื่อชมพู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องก็เพิ่งเรียนจบมาใหม่นะ อาจจะไม่ค่อยคล่อง ยังไงฝากสอนงานเขาด้วยนะ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวชมจะใช้ประสบการณ์ที่จบจากเมืองนอกมาช่วยพัฒนาบริษัทค่ะ
อืมดีจังเลยค่ะ
ยังไงฝากน้องเขาด้วยนะครับ
ได้ค่ะคุณโอม
ชมมีอะไรสงสัยถามคุณพึ่งได้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะชมนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะทำไมตรงนี้ซ้ำแล้วมันไม่ได้นะอืมอืมทำไมมันแก้ไม่ได้นะ
มีอะไรเหรอคะพี่พึ่ง
พี่ใส่สูทแล้วมันไม่ตรงอ่ะทำไมมันไม่ได้ก็ไม่รู้
อืมนี่พี่พึ่งพี่พึ่งต้องใช้สูตรคำนวณแบบนี้
ไหน
นี่ค่ะ ตอนชมเรียนมาชมทำบ่อยสูตรเนี้ย
โอ้โหเก่งจังเลยชมอื้อหือไม่เสียแรงที่จบเมืองนอกมานะเนี่ยอื้อหือชมเก่งแบบเนี้ยอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้เลื่อนตำแหน่ง
ไม่หรอกพี่ ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ เป็นไงบ้างชม ทำงานมาหนึ่งปีแล้วเหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
นี่เอกสารปรับเงินเดือน
อืมขอบคุณค่ะ เอ๊ะ มีแต่ปรับเงินเดือน ไม่มีเลื่อนตำแหน่งเหรอคะ ทำไมอะคะ ทั้งๆที่ดิฉันก็เอาความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนมาจากเมืองนอกมาใช้ในการทำงาน แถมยังสอนคนอื่นด้วยนะคะ ความสามารถดิฉันขนาดนี้ ยังไม่เหมาะกับการเลื่อนตำแหน่งอีกเหรอคะ
คุณชม คุณเก่งนะ แต่
แต่อะไรคะ
คุณชม คุณฟังนะ การจะปรับตำแหน่งให้แต่ละคน คนคนนั้นต้องมีความเหมาะสม ผมถึงจะปรับตำแหน่งให้
แล้วดิฉันไม่เหมาะสมยังไงคะ
เอางี้ ผมมีงานหนึ่งชิ้นให้คุณพิสูจน์ตัวเอง คุณจะสนใจไหม
สนใจค่ะ
อาทิตย์หน้าเราจะจัดประชุมผู้ถือหุ้นรายย่อย จะมีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณ สามสิบ คน คุณชมไปจัดสถานที่ให้หน่อย
อ๋อ ได้เลยค่ะ งานแค่นี้เองสบายมาก งั้นเดี๋ยวชมไปจัดการให้เลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
หืมไวดีจัง
แน่นอนค่ะ ระดับชมพู่แล้ว ได้ที่โรงแรมชาลาตันคิงค่ะ แต่ว่าชมอยากเสนอการประชุมแบบใหม่นะคะ เป็นการประชุมแบบ outdoor ผู้ประชุมจะได้ไม่อึดอัด เพราะว่าบรรยากาศของโรงแรมที่เนี่ยดีมากเลยค่ะ ชมว่าผู้ถือหุ้นของเราน่าจะชอบนะคะ
อืม ดีดี แต่เอ๊ะ แล้วถ้าฝนตกล่ะ
อืม ใช่ อ่า งั้นเดี๋ยวชมไปสอบถามเขาสักครู่นะคะ ได้คำตอบแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยนะคะ เราก็จะย้ายการประชุมเข้าไปด้านใน ซึ่งด้านในเนี่ยมีห้องประชุมอีกค่ะ
อืม ดีดีดี แล้วอาหารล่ะ
ชมเลือกอาหารจากภัตตาคารมาค่ะ เป็นอาหารจานเดียวนะคะ มีหมูคุโรบุตะกับข้าวหน้าปลาไหลเกรดพรีเมียมเลยนะคะ
อืม ใช้ได้ น่าสนใจ แต่เอ๊ะ ผู้ถือหุ้นบางคนเป็นอิสลามนะ
จริงด้วย งั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปเช็ครายการให้อีกทีหนึ่งนะคะ ใส่อะไรไปมั่งนะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วค่ะ ชมไปเพิ่มเมนูไก่ให้แล้ว
เฮ้ย ผมกำลังจะบอกคุณเลย ว่าผู้ถือหุ้นบางคนทานมังสวิรัติ
โอ้ย แย่เลย
ไม่ต้องละ เอางี้ ไปตามคุณพึ่งมา
ค่ะ
มีอะไรคะคุณโอม
คุณพึ่ง อาทิตย์หน้าเราจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นรายย่อยประมาณ สามสิบ คน ช่วยไปจัดเตรียมสถานที่ให้ผมหน่อย
อ๋อได้ค่ะ
คุณชม คุณชมเราตรงนี้แหละ
ค่ะ
อ่าคุณโอมคะอันนี้ข้อมูลทั้งหมดค่ะเพิ่งรวบรวมไว้ให้แล้วจากที่เราประชุมไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ
ครับ
ข้อมูลตรงนี้ก็คือเพิ่งจองโรงแรมไว้ในระบบแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ confirm ค่ะเพราะว่ายังไงรอคุณโอมอนุมัติก่อนก็จะมีทั้งพื้นที่ outdoor แล้วก็ indoor ไว้รองรับนะคะส่วนเรื่องอาหารเพิ่งจองแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาติไว้นะคะน่าจะเหมาะกับผู้ถือหุ้นของเรามากกว่าค่ะ
อืม ขอบใจมากนะ เดี๋ยวยังไงผมจะ confirm อีกที
ค่ะ
ทีนี้คุณรู้หรือยังว่าทำไมผมยังไม่ปรับตำแหน่งให้คุณ ถึงคุณจะมีความรู้แค่ไหน แต่ถ้าคุณขาดประสบการณ์กับความรอบคอบ ผมว่าคุณยังไม่เหมาะที่จะเลื่อนตำแหน่งหรอกครับ การเป็นคนเก่งและฉลาดนี่ว่ายากแล้วนะครับ แต่การเพิ่มความเก่งความรอบคอบ และความฉลาดมันยากกว่านะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงสักวันหนึ่งคุณก็ต้องทำได้
มีอะไรถามพี่ได้นะชม
ขอบคุณค่ะ
ถึงคุณจะเก่งมาจากฟากฟ้าแค่ไหน แต่คำว่าประสบการณ์และความรอบคอบในการทำงาน มันไม่สามารถเรียนรู้กันได้ง่าย ๆนะครับ สิ่งนี้ต้องใช้การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการคิดให้มากๆ ถึงจะก้าวคำว่าเก่งได้นะครับ